ตัวสารสกัดของเขาอะมันมีแบบมันเป็น King of ราชาของวิตามินซีทั้งนั้นเลยอะทุกคนคือผิวพรรณก็คือส่งผลหมดเลยนะคะ จากคนที่เคยเป็นภูมิแพ้หนักๆนะแต่ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องแดดออก อากาศดีแค่ไหนเตยก็เป็นหวัดได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และเป็นทีไม่ได้เป็นน้อยๆก็คือตาปูดตาบวมนะคะ ใต้ตาแบบคล้ำแบบนี้เลยนะคะ แล้วเตยลองทานวิตามินซีตัวหนึ่งแล้วมันดีมาก มันอาจจะดูแบบยิ่งใหญ่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยวิตามินซีตัวเดียวจะช่วยได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่เตยจะบอกว่ามันช่วยได้จริงๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง YaiToeii อีกแล้วนะคะ วันนี้เตยจะมารีวิววิตามินซีกันค่ะ สาเหตุที่มารีวิววิตามินซีเนี่ยเพราะว่าเตยเป็นหวัดเยอะมากเป็นหวัดบ่อยมากค่ะทุกคนยิ่งช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมคะเดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนกลับมาตกอีกแล้ว คือเตยอ่ะมีอาการภูมิแพ้แบบตาบวมจนใต้ตาตรงนี้ของเตยอะค่ะ มันบวมแบบเป็นรอยแบบเหมือนเราโดนชกอย่างเงี้ยมันเกิดจากอาการภูมิแพ้ค่ะทุกคนแล้วหนังตาข้างบนของเตยอ่ะมันจะตุยออกมาอย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะ ปกติแล้วอะเตยจะทานเป็นตัวยาภูมิแพ้เม็ดสีขาวๆลีๆใช่ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ คือเตยต้องทานยาตัวเนี้ยตลอด ก็เลยพยายามหาวิตามินเสริมเข้ามา แต่ว่าแต่ละตัวที่เตยทานเนี่ย ถ้าจะเอาปริมาณกรัมที่มันเยอะๆ หรือกินแล้วได้ผลหรือสารสกัดดีๆเนี่ย ก็ราคาประมาณ 400-500 อัพขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งถ้าเรากินในระยะยาวอะ เป็นยังไง จุกใช่ไหมคะ คือมันจุก มันก็แบบมันก็ต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่ายกับสุขภาพเราใช่ไหมคะ จนกระทั่งเตยไปลองตัวนึง แล้วเตยรู้สึกว่ามันดี น้องมีชื่อว่า Vida Vit C ค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ นี่คือแกะทานไปแล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ยังมีอีกหลายซองนะคะ ที่ยังไม่ได้แกะ เพราะว่าตอนนั้นซื้อมาตุนเอาไว้นะคะ ก่อนที่จะทราบว่าน้องเขามีแบบกระปุกด้วยนะคะ ก็คือซื้อมาเยอะมากนะคะ แล้วก็ซองที่ทานไปแล้วอีก ก็เลยไปซื้อแบบกระปุกมาแล้วจ้าอีกหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเตยจะอธิบายรายละเอียดของน้องให้ฟังนะคะ ตัวนี้จะประมาณ199 บาทนะคะ ส่วนแบบซองจะเป็นแบบราคา 49 บาทนะ ไอตัวสารสกัดของเขาอะมันมีแบบมันเป็น King of ราชาของวิตามินซีทั้งนั้นเลยอะทุกคนแต่รู้สึกว่าส่วนผสมอะมันน่าสนใจมาก เพราะว่าเวลาเราหาวิตามินซีเราจะหาจากอะไรคะผลไม้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นส้มหรือน้ำมะนาวหรืออะไรก็แล้วแต่ฝรั่งอย่างเงี้ยที่เราเชื่อว่ามันมีวิตามินซีเยอะๆใช่ไหมคะมันมีสารสกัดที่แบบตัวเด่นๆเยอะมากเดี๋ยวเตยจะอ่านให้ฟังนะคะ คืออาจจะจำได้ไม่หมดนะ ก็คือจะมีเป็นตัว acerola cherry นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาให้มาถึง 500 มิลลิกรัมเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสารสกัดจากคามูคามู ซึ่งคามูคามูเนี่ยถ้าเราเคยได้ยินกันนะก็คือนางอาจจะมีวิตามินซีเนี่ยสูงกว่าส้มนะถึง 30-80 เท่าเลยนะคะ ซึ่งเราคงไม่สามารถที่จะกินจากส้มได้ขนาดนั้นถูกไหมคะเดี๋ยวเตยจะลองเทให้ดูนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดตัวอื่นอีกนะคะ ก็จะมีเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ 20 มิลลิกรัม สารสกัดจากส้มอีก 20 มิลลิกรัมนะคะ เป็นเม็ดสีส้มๆแบบนี้นะคะ ทานง่ายมากแคปซูลไม่ใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวมันช่วยเรื่องอื่นๆไหมก็ต้องบอกเลยว่ามันช่วยนะคะ มันช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระอีก ตัววันนี้เตยคือเลือกที่จะแบบไม่แต่งหน้าเพราะต้องการให้ทุกคนเห็นว่า มันดีขึ้นมากๆนะคะ เวลาเตยเป็นสิวใช่ไหมคะจะสังเกตเลยว่าถ้าเกิดทุกคนนะกลับไปดูคลิปเก่าๆของเตยใช่ไหมคะเตยจะมีรีวิวเกี่ยวกับเรื่องสิวเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ เตยแทบไม่ได้ทายาสิวที่เตยเคยรีวิวแล้ว เพราะว่าเนี่ยเตยตั้งแต่ทานวิตามินซีเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นสิวตัวเดียวที่เตยแบบว่ามันเป็นนานแล้วแหละแล้วแต่ว่ามันยังเป็นรอยอยู่แค่เดียวเลยนะคะ ที่เหลือก็คือเตยไม่มีรอยสิวแล้ว วันนี้ก็คือตั้งใจไม่แต่งหน้ามาให้ทุกคนดูเลย นี่คือไม่มีรองพื้นเลยนะคะ แก้มก็คือจะมีแบบมีความเลือดฝาดเบาๆแบบนี้นะคะเตยเป็นสิวอักเสบขึ้นมาอะไรเงี้ยเตยแค่แบบกดน้องออกอะไรเงี้ย ปกติน้องจะเป็นรอยแบบนานมากนะคะ แต่พอเรากินตัวเนี้ยเตยก็รู้สึกว่ามันหายไวหายง่าย เหมือนน้องมีการแบบบำรุงซ่อมแซมตัวเอง มีความไบรท์สดชื่นมากขึ้น ประกอบกับการที่เราดูแลตัวเองโดยการทาครีมกันแดด ทาครีมบำรุงนะคะ ให้ผิวเขานุ่มชุ่มชื้น ผิวพรรณก็คือส่งผลหมดเลยนะคะ ถามว่าอ่ะทีนี้ทุกคนก็สงสัยว่าแล้วเตยกินยังไงทำไมถึงหายถึงได้ผลใช่ไหมคะ ที่แรกอะเตยกินเม็ดเดียวก่อนแต่กินเม็ดเดียวเตยรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะ อาการหวัดตามข้างซองอะค่ะ เขาจะแนะนำว่าให้เราอะทานวันละ1เม็ดใช่ไหมอะแต่เตยอะเวลาที่ทานวิตามินซีเตยรู้สึกว่ามันได้อีกแล้วเพราะว่าวิตามินซีมันจะสามารถขับออกทางฉี่ได้ใช่ไหมคะทางปัสสาวะได้ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นวิตามินซีธรรมชาติด้วย เราก็เลยไม่ต้องกังวล เพราะฉะนั้นเตยก็เลยโอเคทาน2เม็ด ซึ่งในคำแนะนำอะเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการทานนะคะ เพื่อที่จะรักษาอาการหวัดหรืออะไรเงี้ยเพื่อแบบเสริมภูมิคุ้มกันนะก็ควรที่จะทาน2เม็ดนะหรือถ้าบางคนทานเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายแบบอาจจะเป็นช่วงป่วยหรือทานเป็นเช้าเย็นนะคะ อย่างละ2เม็ด2เม็ดตอนเช้า2เม็ดก่อนนอนอีก2เม็ดนะคะ แล้วก็สำหรับเตยนะแนะนำว่าให้ทานตอนช่วงเวลาที่ท้องว่างน้องจะดูดซึมได้ง่าย ทานแล้วนอนตื่นเช้ามาก็คืออาการหวัดก็คือจะหายไปเลยนะคะเตยก็เลยรู้สึกว่าเราควรทานทุกวันไหม <laughs> เราควรทานมันบ่อยๆ และการที่เราจะทานมันบ่อยๆได้ ก็เป็นเรื่องของปัจจัยเรื่องของเงินมันมีปัจจัยเรื่องของเงินเข้ามาพอ Vida Vit C มันก็เลยตอบโจทย์เตยอย่างตัวกระปุกเนี่ยมันมีทั้งหมด 60 แคปซูลนะคะถ้าคนทานวันละเม็ดทานได้2เดือนเลยนะ30 วัน แต่ถ้าสมมติว่าอย่างเตยทานวันละ2เม็ดใช่ไหมคะก็พอดีเลยเดือนหนึ่งก็คือ199เราเสร็จแค่นี้เราก็ได้แล้วเราก็คือไม่เป็นหวัดแล้ว อ่ะบอกมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วหาซื้อได้ที่ไหนคะเตยแต่ไม่มีขายนะคะเตยไม่ใช่ตัวแทนนะคะ แต่ว่าทุกคนสามารถซื้อได้ที่ บูธนะคะวัตสันเซเว่นอีเลฟเว่นอันนี้ง่ายสุดเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นตัว CJ Express นะคะ หรือว่าร้านขายยาร้านขายทั่วไปเลยนะคะหรือสามารถ search ใน Google ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นตัวฮิตเลยนะคะ หาได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ก็ถ้าเกิดใครทานแล้วได้ผลยังไง หรือว่าเคยทานคู่กับตัวไหนนะคะ อันนี้ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์กับเตยได้นะคะ เพราะเตยเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยอาจจะต้องการหาทางออกมากๆ นอกจาก ยาที่เราทานแล้วนะคะแล้วก็ต้องการวิตามินตัวอื่นเนี่ยมาเสริมถือว่าเป็นการบอกบุญต่อแล้วกันนะคะสำหรับเตยเตยก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่รับชมรับฟังนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่นะคะก็แนะนำคลิปนี้นะคะไปให้เขาดูได้เตยบอกเลยว่าเนี่ยเตยทานด้วยตัวเองแล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะคะถ้าเกิดว่ายังไงก็ลองนำไปทานกันดูนะคะแบบซองทดลองก็คือแบบนี้นะคะก็คือเอาไปทดลองทานกันก่อนได้นะคะ วันนี้เต้ยลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะไว้ก่อนค่ะบ๊ายบาย